สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมสั่งกิ่งพันธุ์มะนาวมานะครับ ก็คือพันธุ์แป้นสุขประเสริฐนะครับ ก็ว่าจะเอามาเป็นแม่พันธุ์เพื่อจะขยายต่ออยู่ที่สวนนะครับ แล้วคราวนี้ที่สวนผมก็จะมีดอกพิเศษแล้วก็แป้นพิจิตรก็จะอีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นสุขประเสริฐนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าได้กิ่งพันธุ์แบบนี้มาเราจะทำไงนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมก็ซื้อในราคาแพงอยู่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเป็นพันธุ์สุขประเสริฐจริงๆครับนะครับ เขาแพ็คมาดีนะครับ ก็คือว่าใส่ถุงกัน ความชื้นมันหายออกไปจากรากก็โอเคครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของกิ่งว่าลักษณะของกิ่งที่เป็นกิ่งพันธุ์ก็จะสวยไหม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดูว่าต้องทำแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าได้กิ่งมาแบบนี้ มาดูที่กิ่งครับ กิ่งพันธุ์ ในลักษณะของรากก็พอดีอยู่ครับ มันก็จะมีเหลือง ผสมกับขาวบ้างนะครับ แต่กิ่งน่ะมันมีสีเขียว อ่าสลับขาวถือว่าเป็นกิ่งที่พอดีครับ เป็นกิ่งกลางๆนะครับ ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ ดูลักษณะของกิ่งกิ่งนี้ก็ พอดีครับ สวยงามมาก อ่ารากก็จะมีขาวสลับเหลืองบ้างนะครับ ในขั้นตอนต่อไปท่านผู้ชมก็ต้องเอา กิ่งหรือตุ้มตอนเนี่ยมาแช่น้ำก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำเข้าไปในตุ้มตอนให้มัน จนไล่อากาศให้ออกหมดนะครับ แล้วก็น้ำก็จะซึมพอดี หลังจากนั้นเราแช่ไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็พอนะครับ ในระหว่างที่เราแช่ตุ้มตอนแล้วก็มาเตรียมดินปลูกนะครับ ดินปลูกของผมก็จะมีวัสดุก็คือมีดินหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน แล้วก็ขี้ไก่หนึ่งส่วนผสมกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า ใส่พอดอสามลงไปด้วยนะครับ น้ำหมักลงไป แล้วก็เอาผ้าคลุมเอาไว้นะครับ นี่คือการทำ ดินปลูกนะครับ ส่วนท่านผู้ชมจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ ขอแค่วัสดุปลูกมันโปร่งก็พอนะครับ ปุ๋ยไม่ต้องเน้นเยอะครับ ขอแค่มันโปร่ง เพราะว่ารากมันเริ่มแรกมัน ไม่จำเป็นต้องดูดซึมอะไรเยอะ ขอแค่รากมันเดินก่อนนะครับ นะครับ พอดอสามเราต้องใช้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่มีท่านผู้ชมก็ใช้ไตรโคเดอร์มาได้ครับ เพราะว่าพอดอสามและไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราดีเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้รากไม่เน่าโคนไม่เน่า แล้วก็ป้องกันโรคได้ด้วยครับ ก็แนะนำให้ใส่ลงไปด้วย หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับนำถุงมา กรอกดินนะครับ ถุงก็ขนาด สามคูณเจ็ด หรือ สามคูณแปด ก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้เลือกใช้แบบไหน ผมใช้ สามคูณเจ็ด นะครับ ก็จะเหมาะสมพอดีที่จะนำไปปลูก ในการแกะตุ้มตอนนะครับ ก็มีความสำคัญเหมือนกัน เราก็ต้องกรีด ถุงพลาสติกข้างบนออกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดสายรัดมันออก พอตัดสายรัดออกแล้ว เราก็ดึงถุงจากข้างล่าง มันจะทำให้ดึงง่ายมากนะครับ และจะทำให้รากเขาไม่ขาด นะครับ เห็นไหมครับ รากก็จะยังสมบูรณ์อยู่ แล้วก็เราก็ลงถุง เวลากดนะครับ ให้กดพยายามกดด้านข้างนะครับ อย่าไปกดตรงกลาง เพราะว่าถ้ากดตรงกลางจะทำให้รากเขาหลุดแล้วก็ขาดไป ทำให้ต้นอาจจะชะงักหรือตายได้นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ ปักไม้ให้เขาด้วย แล้วก็มัดต้นให้ติดกับไม้ให้มันแน่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นเขาโยกจะทำให้เจริญเติบโตได้ช้า แต่ถ้าต้นแน่นจะทำให้เจริญเติบโตได้เร็วนั่นเองครับ หลังจากทำเสร็จนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปไว้ในที่ร่มนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในกล่องมา สองวันในมืดสนิทแล้ว แล้วก็ไปไว้ในที่ร่มแสงแดดถึงสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆ จนถึงแสงแดดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทีหลังนั่นเองครับ ในระหว่างนี้ก็ท่านผู้ชมก็ไปเตรียมหลุมปลูกเอาไว้ เพราะว่าในการปักชำกิ่งเมื่อกี้นะครับ เขาจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ ค่อยจะเหมาะสมที่จะนำมาปลูก ในระหว่างนี้เราก็ มาเตรียมหลุมปลูกเอาไว้ เพราะว่าอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เราก็จะเอาต้นมะนาวของเรามาลงปลูกที่หลุมได้เลยนะครับ ส่วนสูตรวิธีการเตรียมหลุมของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะใช้เป็นขี้ไก่แกบเพราะว่ามันหาง่ายนะครับ ก็เอาขี้ไก่แกบมาประมาณหนึ่งกระสอบเลย แล้วก็โรยลงไป โดยที่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็คือขี้ไก่แกบหนึ่งสอบ แล้วก็ดินที่อยู่ตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหมักนะครับ น้ำหมักของผมก็จะใช้เป็นสูตร Super อี เอ็ม นะครับ ส่วนท่านผู้ชมจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ สูตร Super อี เอ็ม ผมก็จะมีโบกาชิบวก อี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรให้ดูอยู่ว่าเป็นสูตรแบบไหนบ้างนะครับ นอกนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ เตรียมหลุมไว้ประมาณสัก สามสิบ วัน ยี่สิบถึงสามสิบ วันก็จะทำให้พอดีเหมาะสมที่จะนำมาปลูกได้ครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ